ตอนนี้อย่างในส่วนของเชียงรายที่หนักมันก็จะมาจากแม่น้ำกกแล้วก็แม่น้ำสาย
ครับลำน้ำกก ครับ
ที่ค่อยๆมาใช่ไหมคะก็จากทางฝั่งของเมียนมาด้วย
เมียน มารัฐฉาน
รัฐฉานใช่ไหมคะส่วนก็จะมีทาง ตอนใต้ของจีน
ครับ
ที่ก็ไหลลงมาเหมือนกันหลักๆมันก็มารวมตรงเชียงของแล้วถูกไหมคะแล้วก็แม่น้ำโขงตอนนี้
ปล่อยน้ำไหลลงมา เชื่อมมาโขง ครับ เนี่ยให้ดูผมให้ดูอันนี้เป็นภาพนะครับให้เห็นเลยว่าจากจีนไหลลงมาเห็นไหมครับมันจะมีเขื่อนเยอะมากและสุดท้ายมาผ่านสปป.ลาวแต่มันจะมาเชื่อมกับเราใกล้ๆตรงเชียงรายเห็นไหมแล้วก็สุดท้ายจะมาตรงภาคอีสานตรงหนองคายอุดรตรงแถบนั้น
ค่ะ
จะเห็นว่ามันมีเขื่อนตลอดเพราะฉะนั้นในอดีตมันจะเป็นปัญหาข้อพิพาทระหว่างประเทศเนี่ยหลายครั้งแล้วว่าถ้าช่วงไหนพี่จีนเก็บกักน้ำโอ้โหน้ำในแม่น้ำโขงในแห้งเห็นสันดอนทรายช่วงไหนปล่อยน้ำมาเยอะเนี่ยสปป.ลาวเขาก็น้ำท่วมเราเองก็โอ้โหน้ำจะล้นแม่น้ำโขงเอาแต่รอบนี้เนี่ยมันหนักจากอิทธิพลของยางิมันก็เลยเสริมกันหลายทางเพราะพอน้ำโขงมันสูงน้ำจากแม่น้ำกกที่จะระบายไปนะครับไปลงแม่น้ำโขงมันก็ระบายได้ช้าเพราะโขงมันก็สูงอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้วคือถ้าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้นะตรงยางิเวียดนามเนี่ยตายไปตอนนี้คือจะ200ศพแล้วอะค่ะแล้วก็คือมาตรงลาวตอนนี้ก็คือช่วงนี้ฝนตกหนักหมดเลยถูกไหม
ครับ
มันก็ไหลลงมาแล้วตอนนี้สถานีต่อไปก็เลยถูกโฟกัสไปที่อีสาน
ใช่
อีสานนี่กำลังจะหนักเหมือนกันนะคะมีทั้งเลยหนองคายบึงกาฬอุดรนครพนมที่จะเป็นสถานีรับน้ำจุดต่อไปด้วย
อุดร ที่ติดโขงเท่านั้นอ่ะ
ใช่ก็ปักธงแดงอะไรกันแล้วเดี๋ยวว่ากันตรงนั้นแต่ขอกลับมาว่าอีกจุดหนึ่งแม่น้ำสารวินคือด้านซ้ายสุดคือจะเป็นแม่น้ำที่กั้นระหว่างเมียนมากับไทยตรงนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าล่าสุดล้นตลิ่งค่ะแม่น้ำสารวินก็ล้นตลิ่งทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านในไทยแล้วเหมือนกันนะคะพาไปดูจังหวัดตรงแม่ฮ่องสอนค่ะคุณชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการแม่ฮ่องสอนนะคะก็มีการเร่งให้การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยบริเวณพื้นที่โดยรอบสะพานซูตองเป้บ้านกุงไม้สักหมู่2ตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนล่าสุดเนี่ยทางอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนดำเนินการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องออกสำรวจความเสียหายนะคะนำเครื่องจักร
ครับ
ดำเนินการขุดเปิดฝายไปขุดเปิดฝายเลย2ช่องประตูนะคะเพื่อจะทำให้น้ำที่ท่วมขังเนี่ยลดระดับลงมาเบื้องต้นแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็เฝ้าระวังแจ้งเตือนชาวบ้านเลยชาวบ้านที่บ้านอยู่ริมน้ำเนี่ยแจ้งเตือนถี่ๆเลยนะคะไม่ให้เกิดผลกระทบเพิ่มรวมทั้งเตรียมพร้อมถุงยางชีพเพื่อไปแจกจ่ายประชาชนด้วยแล้วที่ผ่านมาอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเขามีการประชุมกันก่อนหน้านี้แล้วประชุมกันเพื่อหาแนวทางความร่วมมือกันก็คือว่าชาวบ้านจะจัดทำฝายภูมิปัญญาท้องถิ่นพร้อมกับประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเตรียมขุดลอกคลองในจุดที่ไม่กระทบชาวบ้านซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้กระแสน้ำลดลงอันนี้เป็นชั่วคราวว่าขุดเปิดฝายก่อนมีความเห็นร่วมกันแต่ว่าในระยะยาวได้ร่วมกับชลประทานจังหวัดแม่ฮ่องสอนในการวางแผนดำเนินการขุดลอกคลองในระยะยาวเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อนแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนราษฎรค่ะ ให้ย้ายไปอยู่บ้านญาติพี่น้องตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วจนกว่าสถานการณ์และระดับน้ำจะคลี่คลาย โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบได้จัดตั้งเต็นท์ศูนย์อพยพชั่วคราวเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ครับนี่คือฝั่งสาละวินนะครับซึ่งก็เป็นแม่น้ำใหญ่ที่กั้นชายแดนไทยกับเมียนมาเอาไว้บางช่วงบางตอนเนี่ยก็จะค่อนข้างกว้างบางช่วงก็อาจจะแคบหน่อยแต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้แม่น้ำสาละวินก็เชี่ยวกรากมากกว่าเดิมปกติก็เชี่ยวอยู่แล้วนะครับตอนนี้เชี่ยวกรากหนักกว่าเดิม